โดยการนะครับที่ผมนะจะพาพ่อไปซอยนรกนะครับทุกคน
เฮ้ยแล้วทำไมเขาห้ามเด็กอายุ20อะไรอย่างเงี้ย
พี่ไปไหนกันมา
ไปเที่ยวไหม
何？お前はもう死んでいる。
โห
โอ้
สนุกจังวะ
ทำอะไรพี่
เล่นเกมใหม่เว้ยภู
เอ้ยเกมใหม่อะไรวะเนี่ย
นี่ไงสปินโจรสลัดนี่ไง เพียงแค่เราหมุนสปินแค่นี้ก็เล่นง่ายๆแล้วเคยเล่นปะ
ไม่เคยพี่
โอ้โหไม่เคยโคตรเชยอ่ะ
อยากลอง อยากลองเลยอะ
อยากลองอ่ะถ้าอยากลองแอดไปเลยที่
อยากดิพี่
@maxx9
โอ้จัดไป
ที่นี่ที่เดียวนะเว้ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับคนที่สมัครเข้ามาใหม่
อือหือต้องไปสมัครแล้วแหละผมอะ
ถ้าบอกว่ามาจากช่องเบลล์อิกึนะบอกไว้เลยว่าโบนัสแตกรัวๆแน่นอน
โอ้โหสุดว่ะ
อย่าลืมนะครับใครที่มีอายุ18บวกท่าน สวัสดีครับผมนี่อันนี้พ่อผมเองนะครับนี่ วันนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวพ่อ ไปเที่ยว ดู เขาเรียกว่าบรรยากาศของขนอม
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวดูบรรยากาศของขนอม นะจะได้รู้ว่าบรรยากาศมันดีมันเป็นยังไงบ้านเมืองเขาอยู่กันยังไงอะไรอย่างนี้
อ๋อ
โอเคพร้อมไหม
เอาก็พร้อม
พร้อมก็ไป
ไป
ไป
อยากรู้อยู่แล้ว
เนี่ย วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้องม้ามืดออกไปขับกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาพ่อเนี่ยขึ้นรถกระบะแล้วก็เอาน้องม้ามืดเนี่ยไปขับทัวร์พาพ่อทัวร์กันนะครับ แต่พ่อก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะพาไปไหน ไป นี่พ่อก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของขนอมนะ
อ๋อ
ว่ามันเป็นแบบว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วขนอมกับบ้านเรามันก็ ออกไม่คล้ายกันเนาะถ้าพูดถึงใช่ไหมพ่อ
อืมถ้าเป็นตอนนี้ก็ทางนี้โล่งกว่า
ใช่ไหม
ทางนู้นมันหมอก
อ๋อ
ขมุกขมัวมองอะไรไม่ค่อยเห็นละตอนเนี้ย
ตอนนี้นะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะ ควันไฟเยอะ อ่า
มันไฟเยอะก็นี่ก็จะเป็นที่ที่เราอยู่มันก็ใกล้ๆในอันนี้คือหน้าตัวเมืองเลยพ่อมันจะมีร้านทุกอย่างหมดเลยเราต้องการอะไรอยากจะซื้ออะไรก็สามารถมาซื้อได้อะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อแล้วมีป่าไอ้นี่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่มียังมีอยู่น่าจะเป็น
อ๋อ
สวนอนุรักษ์หรืออะไรสักอย่างของเขานั่นแหละนะ
แต่เป็นของไม่ใช่ของเอกชนแล้วใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่ดูทรงแล้วไม่น่าจะใช่
อ๋อป่ากงกลางนี่
ใช่ใช่มันเป็นป่าของกลาง
อ๋อทางนี้ก็เป็นบ้านคน ถ้าจับจองได้เป็นบ้านแล้วเนี่ย
ใช่ถ้าจับจองได้น่าจะเป็นบ้านไปแล้ว
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสะพานก่อนที่จะถึงเซเว่นนี่ เขาน่าจะเรียกว่าสะพานบางแพงหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ เหรอ
ใช่ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกหาปลาพ่อ
อ๋อเรือหาปลา
หาปลาใช่หาปลา หาปลาหาปู
โอ้มีเรือประมงเยอะเลย
ใช่เรือประมงเนี่ยดูดิ เห็นไหม
โอ้โห
เยอะมากเยอะมาก เรือ
เรือใหญ่ด้วยฮะ
ใช่ใช่เขาออกกันไปทีละ15 วันอะกว่าจะเข้าบ้านทีนึงอะ
โอ้
อยากไปดูข้างในนู่นไหมลองพาไปดูไหม
อ่า
ข้างในนู่นเลยนะ
อ่าฮะ
โอเคโอเค โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาพ่อไปดูข้างในนะครับ
นี่ก็เป็นตลาด
ใช่ตลาดมีซื้อปลาสดอะไรด้วยนะพ่อตรงเนี้ย
อืมเอาขึ้นจากเรือนี่ละมั้ง
ใช่ขึ้นจากเรือเลยสดๆเลยก็มาขายกันตอนเย็นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ผิดซอยผิดซอยผิดซอยภูผิดซอย แต่ถ้าไอบินอ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าไอบินอ่ะจำได้พ่อมาบ่อยพ่อ
เหรอ ไอ้มีมันเที่ยวหมดแล้วเหรอ
ใช่ไอบินมาบ่อยบ่อยเลยทุกคืน
อ๋อ
ไอบินมาบ่อยทุกคืน
อ๋อ
มาแถวนี้บ่อยมันมีสิ่งสวยงามเยอะแยะมากมายพ่อ
อืม
ใช่ประมาณนั้น
พวกธรรมชาติเลย
แล้วก่อนกลางคืนเป็นสีสันหรือไงเป็นแสงสีหรือไง
ก็มีสีแดงสลัวๆหน่อยพ่อ
อ๋อ
ใช่มันก็แบบออกแนว
คล้ายๆร้านอาหารนะดิ
มันออกแนวตู่จีนนะ
สลัวสลัวนี่ อ๋อ
ออกแนวตู่จีน คนที่นี่เขานับถือจีนกันเยอะ นับถือแบบ
อืม
กินเจอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ใช่ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาพ่อเข้าไปในซอยนี้ก่อน ซอยนี้บอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าบ้านเก่าบ้านเดิมอะไรประมาณแบบของขนอมเมื่อก่อนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เป็นการเป็นอยู่ของขนอมอะไรประมาณนี้นะมั้งพ่อประมาณนั้นแหละใช่
อ๋อ
คือแบบคนเมื่อก่อนเขาจะอยู่กันแบบประมาณนี้
คนพื้นเพ
เขาเรียกว่าคนพื้นเพใช่พ่อเอ้ยนี่พ่อรู้นี่
อ่า อ้าว
รู้ใช่
คนที่เขาปักหลักมาก่อน
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นนะ
ลงหลักปักฐานเป็นคนเก่าคนแก่
ประมาณนั้น
อ่าดูบ้านก็เก่าจริง
เก่าจริงนะ
เออ
เออ นี่เห็นไหมนะดูบ้านดูบนเรือนหน่อยฮะ
อืม โอ้มี
นี่แหละนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนสมัยแบบเมื่อก่อนเขาก็อยู่กันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพ่อ
อ๋อ
เนี่ย เห็นนะก็เจริญขึ้นมีร้านซ่อมรถในนี้ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
มันก็เจ๋งขึ้นนะมันก็ดีขึ้น
เดี๋ยวมันก็เจริญขึ้นเพราะมันเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
ใช่ ใช่ร้านขายอาหารอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายไปหมด
อ่า
นะครับพ่อ เป็นไง
บ้านเขาก็หลังเล็กๆนะ
บ้าน ใช่หลังเล็กๆติดๆกัน
เขาไม่สร้างสูง
ใช่ใช่เขาไม่สร้างสูง
กลัวลมพายุ
น่าจะประมาณนั้นนะพ่อแต่ที่นี่มันเคยน้ำท่วมด้วยนะ
อืม
น้ำท่วม
เหรอ
ตอนที่เขายังไม่ขุดลอกกันอ่ะน้ำมันท่วมไง
อ๋อซอยอบต6
ซอยอบต6
อ๋อ
ใช่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ย
ซอยอบต6
ประมาณนี้
เออก็แปลกนะเดี๋ยวนี้ที่นี่เขาไม่ตั้งชื่อ เหมือนบ้านเรา
ทำไมอ่ะ
คือเขาไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรกันมั่งหรือไง
อ๋อ
บ้านเรามันเป็นชื่อซอยสุขสันต์ซอย
อะไร
รวมมิตรซอยอะไรสามัคคีอะไรเงี้ยมันจะมีชื่อซอยไง
อ๋ออ๋อ
ทางนี้เขาไม่รู้จะตั้งอะไรอบต6
อ๋อ
<laughs> ร้านตัดผมก็มีหมด
ใช่มีหมดเลย เห็นไหม
อืม
นี่เนี่ยแต่ละบ้านก็จะมีพวกเก้าอี้นะมาวางข้างหน้าเห็นไหมพ่อ
อ๋อ
เห็นนะในนี่ก็มีนะ
เขาชอบกินกาแฟกันเปล่า
ใช่เนี่ยเก้าอี้เห็นไหม
อ๋อ
นั่งหน้าบ้านนี่ก็เก้าอี้เห็นไหม
อ๋อ เฮ้ยแล้วทำไมเขาห้ามเด็กอายุ20อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
บ้านเขาทำไมหวงจัง
โอ้ไม่มั่นใจอะพ่อห้ามเด็กอายุ20อย่างนี้เหรอ
เออเขาเขียนนะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เขาเขียนไว้ตรงนั้นนะ
ห้ามเด็กอายุ20อย่างนี้เหรอ
เออต่ำกว่า20อะไร <laughs> หวงขนาดนั้นเลย
น่าจะประมาณแบบว่าแบบเด็ก อายุวุฒิภาวะต่ำก็ไม่ค่อยอยากจะให้เข้าบ้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อโอ้โหไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเห็นไหมมีหมดเลยเห็นไหมที่นั่งเก้าอี้หน้าบ้าน
อ๋อ
ตอนเช้าๆเนี่ยพวกชาวบ้านเขาจะตื่นมากินกาแฟกันนะ
อ๋อนั่งกินซดกาแฟกันข้างหน้าบ้าน
มันเป็น วัฒนธรรมพื้นเพของคนที่นี่
เหรอ
น่าจะประมาณนั้นนะถ้าเบลจำไม่ผิดนะพ่อนะ ก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
เป็นไงเดี๋ยวรู้สึกเป็นไงบ้าง
อ๋อ
เห็นบ้านเก่าเมืองเก่าของเขาเป็นไงบ้างพ่อ
เออ ก็ดูดี แต่ดูแล้วมันเล็กๆไงไม่รู้
แต่ติดใจอะตรงที่ว่า 20อายุ20ห้ามอายุ20
เหมือนทาวน์เฮาส์ เออก็แปลกแปลกแฮะ
ผมมันเป็นเคล็ดหรือเปล่าพ่อมันเป็นเคล็ดหรือเปล่า
เอ๊ะเห็นสองสามหลังนะ
สองสามหลังใช่ไหม
บางหลังก็18ขึ้นบางหลังก็ห้าม
ยี่
ห้ามอายุ20เข้าต่ำกว่า20อะไรเงี้ย เห็นสองสามป้ายเนี่ย
อ๋อ มันอันนี้หรือเปล่ามันเป็นเคล็ดแก้เคล็ดแก้อะไรหรือเปล่า
เหรอหรือว่าเป็นศาสนาเขาก็ไม่รู้
ใช่ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนผมพา พ่อมาเที่ยวแล้วนะครับก็เดี๋ยวกลับไปบ้านกันแล้วกันนะครับผมไปกันเลยครับ นี่แม่
นะ
เบลพาพ่อไปเนี่ย
ไปไหนกันมาดิ แต่แม่ก็คล้ายๆนะ
ขายอะไรแม่
เออแม่จำบ้านนั้นได้สีฟ้าน่ะซอยนรกนี่หว่า
พ่อพาไป พ่ออยากไปดูชมบรรยากาศเบลก็เลยพาไปไง
มันอยากไปเสร็จ
อืม
อ่ะไอ้หน้าบ้านสีฟ้าน่ะจำได้อ่ะ
เห็นไหมพ่อมีความสนใจเยอะเห็นไหม
เออ บ้านนี่ เชียงไฮ้มันก็หนีไปละครั้งเลยนะว่าไปซอยนรกอยู่
เฮ้ย โอ้โห
เชียงไฮ้ก็มี
ประวัติโชคโชน
ซอยไปรษณีย์นั่นน่ะ
นะมีการเหลียวหลังมามองด้วย แปลว่าติดใจ
เห็นหน้าลูกไอ้ตีนตืบมันกำเลย
หา อืม
น่ะ
นั่น
เป็นมึงบังคับพาพ่อไปนะมึง
อะไรไม่เกี่ยว
โดนนั่นแหละ
อะไรอ่ะเอ้า
ตอนทิ้งไปไหนกันมา ที่ไปไหนกันมา
ไปเที่ยวไง
เที่ยวไหน
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
เชียงรายยังไม่พอมึงยังเอาที่นี่ต่อ
อะไรวะ
มึงหมายความว่าอะไรออก
ไอ้เบี้ยวมันบอกพาไปเที่ยวบ้านดูเมืองดูเมืองอะไรไม่รู้
มึงทำงี้มึงหมายความว่าอะไร
อ้าว กูจะไม่รู้มันพาไปไหน
มึงไง
อะไร
มันพาไปไหนวะ
เปิดทางให้พ่อมึงดิ
ไปไหน ไปไหนก็พ่อบังคับไป พ่อบังคับไปเลย
น่ะ
ตอนขึ้นรถอ่ะมีไหมมีไหมมีไหมขนมมีไหมจะพาพ่อไปซอยนรกนะครับทุกคน
โอ้โหเอาอย่างนี้ เฮ้ย
มึงเอาจริงป่ะออน
เฮ้ย
ไหนมึงเอาตังกูว่าตังกูหายไปไหนมึงไปที่มึงหายไปนะ
ไอ้พวกนี้ มึงต้องช่วยพ่อมึงเคลียร์นะมึงพาไปไอ้เดียว
ฮะ ไหนตังอ่ะ
ไม่ใช่
ที่มึงเอาตังไปอ่ะกูถึงว่าแล้วไหนนี่นะ
ตังแค่นี้มันไปทำอะไรได้ตังแค่นี้มันไปทำอะไรได้
ตังแค่นี้มันไปทำอะไรได้
มีอยู่20 บาท
เงิ นอยู่40 บาทแล้ว บ้าไปดูบ้านดูเมืองมันบอก
เชียงราย20 บาทจับนมเขาก็เอาแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
นี่40 บาทเขาต้องขึ้นให้นี่
อ้าว
40 บาทเขาต้องขึ้นให้ด้วย
เอาเฮ้ยเอ็งบอกดิไอ้ซอยนั่นที่พ่ออ่านป้ายอะไร20อายุ20นั่นซอยนั่นเหรอ
ตอนนรกไง
ทำเป็นไม่รู้อีกเท่าเอ้ยไม่รู้ ทำเป็นไม่รู้เหรอ
ไม่ใช่กูก็นึกว่ามันมีร้านตัดผม ร้านตัดผมก็มี
ใช่มีหมดเลย
บ้านอะไรวะมีบ้าน
มึงอะไรตัวดี มึงอะไรตัวดีเบล
กูจะไม่รู้ โอ้โห
เมืองก็นั่นแหละ
บอกนรกสวรรค์
กันเหมือนกัน
เอ้ยนรกสวรรค์อะไรกูจะไปรู้ ไอ้มันบอกเฮ้ยกูก็ดูหลายคลิปแล้วกูจำไม่ได้มันพาไปยังไงวะ มันบอกบ้านเมืองเขาอย่างโอ้ต่ำๆก็ดูแล้วนะ แต่กูแปลกใจอย่าง ดูป้ายแล้วเนี่ยห้ามคนอายุ20เข้าถามมันบอก เขาก็
มันเป็นเคสมันเป็นเคส
อะไรวะ มันเป็นเคสหรือไม่งั้นอะอะไรตามศาสนาเขาอะไรเงี้ย
พ่อ
ก็ไม่ได้
พ่อ
ก็ไม่ได้ รู้ว่ามีซอยนรกสวรรค์อะไรหรอก
พ่อเกิดนะมึงเขาสองคนอ่ะ
โอ้โห
ไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะหนุ่มยันเท่านะ
กูรู้ว่าซอยนรกกูยังไม่กลับหรอกวะกูรู้ว่าซอยนรกกูยังไม่กลับหรอกวะ
ได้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 โอ้โห
แหม
โอ้โห
มันไม่บอกตั้งแต่อยู่นู่นเลย หายใจไม่ออก เย็นแค่
เลย
แหม
พาไปนี่เฉยๆไปดูเฉยๆจำไม่ได้
ลืมดูคลิปไอ้วินบ่อยๆวะ จำไม่ได้
ว่าถ้ารู้ได้ยังไงนะ
คงอยู่นานกว่า คงอยู่นานกว่า ไม่เฮ้ยแต่ไม่เห็นใครนะกลางวันว่าคงไม่ทำงานนะ เห็นแต่ป้ายก็แปลกๆ
มึงกับตัวดี
โอ้
มึงกับตัวดีมึงกับตัวดี
อะไรก็ไม่รู้
ตัวดี
ไม่พูดแล้วใช่ไหม
ตัวดี
เย้
ไอ้ลูกเวร
โอ้
โอ้โห
โอ้ยหัวกูยังม้วน
เฮ้ยมึงจำได้เหรอ
จำได้ดูบ่อยอะ
โอ้
ดูทุกคืน
ประตูสีฟ้าแต่ทำไมจำไม่ได้
โอ้โหประตูสีฟ้า
ทำมาสีฟ้าด้วย
อุ้ยไม่แต่คนดูเชื่อไหมว่าผมไปแต่ทุกครั้งไม่เคยสังเกตป้ายไอ้20บวกเลยนะ พ่อไปครั้งเดียวพ่อเราเห็น 3-4หลังอ่ะ
เออ คุณพ่อสนใจมาก
พี่โยขี้
ส่งเสริมเดี๋ยวตายไม่ได้กลับบ้านเลย เห็นถึงขนาด18บวก ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า20เข้าน้ำแม่งน้ำแม่งแล้วกูว่า
โต๊ะอะไรนะโต๊ะอะไรนะโต๊ะชา
เออมันเป็นคนบอกเองนะว่าเขามีโต๊ะหน้าบ้านทุกโต๊ะเลย
มึงเข้าบ่อยแล้วชวนพ่อไป
อ้าว
แหมรู้หมดอ่ะ
อ้าว
ไป
พี่บาย
เก็บตังค์มันไว้หมดเลยเนอะ
ถามบอกเขาไม่ทำอะไรจิบน้ำชากัน
แต่ละบ้านก็จะมีพวกเก้าอี้นะมาวางข้างหน้าเห็นไหมพ่อ
อ๋อ
เห็นนะในนี่ก็มีนะ
เขาชอบกินกาแฟกันเปล่า
ใช่เนี่ย
แหมไปผิดเวลาเฉยๆ
何？お前はもう死んでいる。
กูไม่เกี่ยวโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
มึงไวจริงอ่ะ มึงไว
มอไซค์แวะ
โอ้ยเข้าฟัน
โอ้เสือคางเลยกู
Hours in a month, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a month? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell.